ยูฮูสวัสดีครับพวกผม Tommy Sloth ครับ คลิปนี้จะมา reaction ครับ คลิปนี้จะมา reaction เพลงอ้อนนะครับ จากวง Secret twelve นะครับ ก็มาลองข้ามจักรวาลกันดู สักวงหนึ่งนะครับ ก็ขอไม่รู้พูดล่ำทำเพลงนะครับ ก็เดี๋ยวขอหูเตรียมหูฟังก่อน นะครับ มาดูกันว่า เพลงจะดู มุ้งมิ้งขนาดไหนนะครับ ก็ไปชมพร้อมกับผมได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครถ้าอยากฟังเสียงเพลงต้นฉบับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างนะครับ แล้วก็ปุ่มไอด้านบนด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันได้เลยนะครับ อืม ต้องขออภัยด้วยนะโหลดช้าหนึ่ง โอเค ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตบ้านผมก็ตอนที่ถ่ายก็อาจจะช้านิดนึง นะครับ ก็เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกับผมได้เลยนะครับ อืม สีห้องดูหวานหวาน ฮะ ภาษาญี่ปุ่น ใครวะเนี่ย พี่ อ๋อ ผมเรียตะ ผมชอบคุณ อือหือ ไอ้สีชมพูอะประจำสีนะ เออ ออกมาแบบสีสว่างดี อ่า เอมโกะ เอิงเอย แองจี้ มิ้น มิยู อะไรวะ อีกคน คนท้าย เซนมั้ง อืม โอ้โห แองจี้ <laughs> ใครไม่ชื่อเรียวตะ <laughs> อยากรู้จริงๆ อืม ห้องน้ำหรือเปล่า <laughs> เมื่อกี้ อืม มีฉลามด้วย อืม อืม โอ้โห แองจี้ใส่หัวใจให้ แม่มันถ่ายห้องน้ำ อันนี้น่า location นะ น่าใช่เป็นสถานที่เช่า location ปะ อืม ภาพดู smooth มาก โอ้ย อืม โอ้โห เอิงเอยมา บับบับ อืม ตายแล้ว โอ้โห แต่สีอาจจะ สีอาจจะดู มืดๆหน่อยอะ แต่สว่างอยู่แต่ออก จะเรียกยังไงอะ มันก็สว่างอะ แต่ดูมืดๆหน่อยอะ ฮะ แล้วจบแล้วเหรอ อ่ะ เตรียมตัวไว้ อ๋อ คนนี้นี่เอง
ขอโทษครับ ส่งผิดครับ
<laughs> ส่งผิด ส่งผิดครับ อ๋อ ทีมควีน secret twelve ทีมควีน อ๋อ โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับเพลง อ้อนนะครับ โอ้โห พลิกเลยอ่ะ <laughs> โอ้โห พลิกเลยอ่ะ ฉากสุดท้ายพลิกเลยอ่ะผมผมรู้สึกว่าโอ้โห โอ้ คือต้องเรียกว่า ทุกอย่างดีหมดนะคือผมก็ไม่รู้จะอวยไง จริงๆก็ไม่อยากอวยนะแต่ผมรู้สึกว่าเอ้ย ดนตรีเอ่ย เนื้อเพลงเอ่ยคือการถ่ายภาพเอ่ยก็ เฮ้ยออกมาดีนะ ผมว่าออกมาดีมากอืม ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีโอ้โหสำหรับ เพลงนี้ คืออย่างที่บอกคือก็ไม่ได้คิดอะไรมากสำหรับเอ่อวงไอดอลวงเล็กๆนะครับเห็นได้ข่าวว่าวงนี้จะมีการออดิชั่นเป็นแบ่งเป็น unit นะเป็นทีมสามทีม โดยเท่าเท่าที่ผมรู้มานะเอ่อแต่ใน member แต่ละคนเนี่ยจะต้องเข้าทั้งหมดสองกลุ่มใช่ไหมสองในสาม เท่าเท่าที่ผมจำได้นะแต่ถ้าอืมมันผิดยังไงก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับเผื่อเป็นความรู้ใหม่เพราะว่าผมก็เพิ่งตามมาหมาดๆอ่ะคือไม่ได้แบบตามตามเท่าไหร่ปกติเขาไม่ค่อยจะตามวงนี้เท่าไหร่ ก็เพิ่งมึก็คือ เพิ่งมาตามไม่นานมานี้นะครับก็ถ้าถามว่าชอบฉากไหนที่สุดสำหรับ เอ็ม วี นี้ ผมชอบฉากสุดท้ายสุด
ขอโทษครับ สมผิดครับ
พลิกหน้าพลิกหลังเลยโอ้โห ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ สำหรับทุกวันนี้นะครับโควิด สิบเก้า ก็ระบาดขึ้นครับก็ดูแลรักษาสุขภาพ นะครับ ถ้าออกข้างนอกก็ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ใส่เจลด้วยนะครับ เพื่อป้องกันร่างกายกับตัวเรานะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกับช่อง Tommy Sloth นะครับ แล้ววันนี้ Tommy Sloth มี Facebook Fanpage เรียบร้อยแล้วครับตามกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ ก็วันนี้อาจจะดูเกรงๆหน่อยนะครับ โอ้นานแล้วไม่ได้ออกกล้อง นะครับก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ยูฮู